สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับวันนี้มาพบกับคุณครูพิวัฒน์ ปุญญรัตน์นะครับในเรื่องของการปฏิบัติตนในศาสนพิธี และการบำรุงศาสนสถาน นะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมารู้ก่อนว่าความสำคัญของศาสนสถานคืออะไร นะครับสถานที่สำคัญของศาสนาที่ใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับได้แก่อะไรบ้างไปดูกันครับมีวัดนะครับมีศาลาการเปรียญมีวิหาร มีโรงเรียนปริยัติธรรมมีกุฏิมีหอพระไตรปิฎกมีหอสวดมนต์ นะครับมีหอเจดีย์มีเจดีย์นะครับแล้วก็โบสถ์นะครับอาจจะไล่ไปทีละข้อนะครับ โอเคอันที่หนึ่งก็คือวัดนะครับเป็นสถานที่อยู่อาศัยของพระภิกษุนะครับที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนามี2ประเภทก็คือวัดหลวงคือพระอารามหลวงคือวัดเกี่ยวกับที่พระมหากษัตริย์หรือพระบรมสานุวงศ์เนี่ยทรงสร้างปฏิสังขรณ์หรืออาจเป็น วัดที่ประชาชนสร้างถวายแล้วอยู่ในพระราช บรมราชูปถัมภ์ก็คือสร้างให้เพื่อให้กับมหากษัตริย์เนี่ยพานุบำรุงต่อนะครับแล้วก็วัดราช จะเป็นวัดที่ประชาชนสร้างขึ้นนะครับโดยปฏิสังขรณ์ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายและถูกตามพระธรรมวินัยก็คือวัดทั่วไปวัดตามหมู่บ้านตามตำบลตามอำเภออะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมา โบสถ์ นะครับโบสถ์ หรืออุโบสถนะครับใช้เป็นสถานที่สำหรับพระสงฆ์เพื่อใช้ในการประชุม สังฆกรรมต่างๆเช่นการกระทำพิธีอุปสมบทเป็นต้นนะครับ ส่วนวิหารคือสถานที่ประดิษฐานพุทธรูปซึ่งอยู่คู่กับโบสถ์ นะครับจะห่างไกลกันก็แล้วแต่สถานที่นะครับแล้วแต่วัดนะครับโดยทั่วไปแล้วลักษณะของวิหารก็จะต่างจากโบสถ์ โดยที่ ตรงที่ไม่มีใบเสมาล้อมรอบที่วัดส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของบริจาคซึ่งเกิดจากความศรัทธาของชาวบ้านหรือคนที่ ชอบทำบุญนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นสาธารณะส่วนรวมเนี่ยอย่าไปทำลายนะครับ ต่อไปการบำรุงรักษา ศาสนสถานที่ เราเองที่เป็นพุทธศาสนิกชนที่สามารถทำได้คือ 1. บูรณาการปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุที่ชำรุดเสียหายบริจาคทรัพย์ซ่อมแซมหรือชักชวนเพื่อนไปช่วยบำรุงกัน เวลาว่างก็กวาดลานวัดนะครับหรือใครมีความสามารถในการซ่อมแซมอะไรที่ช่วยเหลือวัดได้ก็เอาความสามารถที่มีเข้าไปช่วยวัดได้เลยนะครับ 2. การรักษาความสะอาดอย่างที่ครูบอกไปศาสนสถานพร้อมทั้งบริเวณวัดกวาดวัดบ้างถูศาลาบ้างนะครับทำความสะอาดโบสถ์บ้างอันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถของคนที่จะเข้าไปช่วยนะครับต่อมาปลูกต้นไม้และบำรุงรักษาต้นไม้ไว้นะครับเพื่อให้วัดมีบรรยากาศที่ร่มรื่นสวยงามสงบร่มเย็นเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมนี่ขอเติมไปสักหน่อย นะครับวัดเนี่ยจะน่าอยู่ถ้า มีต้นไม้มีความร่มเย็นนะครับความร่มเงาของต้นไม้นี่แหละก็จะทำให้จิตใจเราสงบมีสมาธิมีปัญญานะครับต่อมาช่วยบริจาคสิ่งของต่างๆจำเป็นเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเช่นโต๊ะเก้าอี้ภาชนะต่างๆเป็นต้น ครูขอพูดตรงนี้เลยนะครับว่าโต๊ะเก้าอี้หรือภาชนะต่างๆเป็นของวัดเนี่ยเป็นต้นเนี่ยเป็นของส่วนรวมเลยครับถ้าหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งมีเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการจัดงานใน แต่ละ งานของหมู่บ้านนั้น เช่นคนงานคนนี้บวชก็เอาของวัดนี่แหละ เพราะว่าบางที ถ้วยชามหรืออะไรต่างๆอาจจะไม่เพียงพอ ก็มาเอาของวัดไปใช้ได้ แล้วก็นำมาคืน ล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นถ้าเราบริจาคไปเราก็ได้ประโยชน์มาด้วยนะครับ ทางวัดเขาก็ให้ความร่วมมือด้วยแหละทางวัดก็ใช้ด้วย เราทางชุมชนก็ใช้ด้วย ถือว่าใช้ร่วมกัน แม้กระทั่งโรงเรียนนะ วัดบ้านโรงเรียนเนี่ยถือว่า ทำร่วมกันได้เลยนะครับ อันต่อมาไม่ทำลายศาสนสถาน เช่นไปขีดเขียนกำแพงหรือฝาผนังอย่างเงี้ย ฝาผนังบางฝาผนังเขาโอ้โหเขียนรูปลักษณ์อักษร เกี่ยวกับพุทธประวัติเกี่ยวกับ ทศชาติของพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยสวยงามนะครับ ถ้าเราไปเห็นแล้วเราก็ศึกษาดูนะครับ ถ้าสงสัยก็สอบถามพระอาจารย์ พระเจ้าว่าถามพระที่อยู่นั้นว่าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อใดเมื่อใดนะครับ เป็นความรู้อย่าไปขีดอย่าไปเขียนอย่าไปทำลาย เพราะว่ากว่าจะสร้างได้ไม่ได้ใช้เงินน้อยๆ แล้วก็ไม่ได้ใช้แรงศรัทธาคนน้อยๆนี่บางวัดยังไม่มีกำแพงเลยนะครับผม เนาะต่อมาไม่ลักขโมยทรัพย์สมบัติของวัดและป้องกัน ดูแลลูกดูแลไม่ให้ผู้อื่นทำลายหรือขโมยทรัพย์สมบัติของวัดนะครับ คนในศาสนาเรามันก็มีข่าวอยู่บ้างประปรายในการขโมยของวัดเรื่องเงินบริจาค นะครับ ถามว่าทำผิดไหมก็ผิดอย่าไปทำนะครับ ห้ามเลยเราที่ยังไม่เคยทำก็อย่าทำให้เรียนรู้ไว้นะครับ อบายมุข นรกภูมิที่จะล่องตกไปเนี่ยในการขโมยทรัพย์สินของวัดเนี่ยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามมันก็ถือว่าเป็นโทษหนักพอสมควร นะครับอันนั้นเป็นชีวิตหลังความตายเนาะแต่ในปัจจุบันก็ถือว่าถ้าคุณลักทรัพย์ของวัดก็ตำรวจจับได้ก็คือโดนติดคุกกันแหละถ้าเป็นกรรมณปัจจุบันนะ แต่ถ้ากรรมหลังความตายก็ประมาณว่าตกนรกอะไรประมาณนี้แหละนะครับ โอเค คำถามมีแค่นี้สำหรับ วิชาพุทธศาสนา ศาสนสถานชุมชนมีอะไรบ้างแล้วก็เขียนไป ที่ครูแนะนำมามีอะไรบ้างล่ะ ให้เราเขียนมาเลย เท่าที่เราจะเขียนได้ ขอสัก 3-4 ข้อ ศาสนสถานชุมชนนักเรียน ของนักเรียนมีความสำคัญอย่างไร ต่อมาเราสำคัญยังไง ในแต่ละศาสนสถานที่เรา วัดวิหารอะไรอย่างเงี้ยโบสถ์ศาลาการเปรียญมีความสำคัญยังไงเขียนมาสักอย่างหนึ่ง ต่อมาการดูแลรักษาศาสนสถานชุมชนมีส่งผลอย่างไร เราดูแลปุ๊บเราจะได้รับผลอย่างไรเราก็เขียนมา ต่อมาการดูแลรักษาศาสนสถานสอดคล้องกับ คุณธรรมจริยธรรมคุณลักษณะพึงประสงค์ข้อใดก็ติ๊กถูกมา ข้อไหนติ๊กได้ข้อเดียวนะครับให้เราติ๊กได้ข้อเดียวอย่าลืมเขียนชื่อวันที่ให้ชัดเจนนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนในเรื่องของการปฏิบัติตนในศาสนพิธีการบำรุงรักษาศาสนสถานไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปครับผม